สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ดอกดินเอาผักปอดกับจอกนะครับ มาลงคลองไส้ไก่ มื้อนี้ตอนแลงๆ ก็สิได้ปล่อยพันธุ์ปลาครับ ปล่อยพันธุ์ปลากลับคลองไส้ไก่ เพราะว่าพักน้ำไว้ 3-4 มื้อนะครับ 4 มื้อนี้แล้ว ทำให้ปรับสภาพน้ำเรียบร้อยแล้วก็คงสิบ่มีปัญหาสำหรับลูกปลาพันธุ์ปลาที่จะนำมาปล่อยลงคลองไส้ไก่ครับ บ่อนี้ก็จะปล่อย 800 900 ตัวนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็จะเอามา 1,000 ตัวนะครับ แต่ใส่บ่อเก่านำถุงหนึ่ง แล้วก็บ่อใหม่เป็นเก้าถุงนะครับ ก็จะเป็นลูกปลา 900 ตัวนะครับ ถุงละ 100 ตัวนะครับ ถ้าเฮาซื้อในกรมประมงนะครับ กรมประมงตักให้ แต่ว่าลูกปลาบ่ได้คัด ก็เลยเอาจอกนะครับ มาลงไว้ซะก่อน เพื่อให้ปลามีที่อยู่อาศัยนะครับ จะบ่ได้โล่งแจ้งเกินไป พวกจอกพวกอย่างนี้ก็จะซอยเรื่องน้ำนะครับ บำบัดน้ำให้ใสในระดับหนึ่งนะครับ ก็บ่ถึงกับว่ามีจอกมีแหนแล้วน้ำจะบ่เน่าเสียนะครับ ในเมื่อเฮาให้อาหารปลานานๆ หรือว่าโดนๆ เดือนเข้า ก็จะมาลงเป็นร่มเงาให้ปลานะครับ ที่เฮานำมาปล่อยได้พรางตัวได้ซ่อนตัว ส่วนหอยก็จะเป็นหอยขม หรือว่าหอยจุ๊บบ้านเฮานี่แหละครับ จะเอามาปล่อยตามหนองตามสระ เฮาก็ไปงมมาเทลงนะครับ บ่เอาแต่หอยเชอรี่นะครับ ถ้าปล่อยหอยเชอรี่ก็จะเป็นเชอรี่สีทองนะครับ ก็จะมาปล่อยไว้จักคู่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็หาสั่งซื้อเอาก็ได้นะครับ ในพี่ในน้อง ผู้เพิ่นเลี้ยงนะครับ ก็ได้ผักตบชวามาสองเข่งนะครับ ส่วนจอกนี่ได้เข่งหนึ่งนะครับ ก็บ่เอาหลายเด้อ เขาขยายพันธุ์เองนะครับ เร็ว เขาอยู่ในพื้นที่แคบๆ เมื่อเขาได้อาหาร อาหารก็คืออาหารป่านั่นแหละครับ เขาก็จะเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ เดี๋ยวก็หนาแน่นเองนะครับ เมื่อหนาแน่นแล้ว ผลประโยชน์ที่เขาจะได้ก็คือเป็นปุ๋ยหมักพืชสดในการคลุมโคนต้นไม้นะครับ ในเดือนต่อๆ ไป หรือว่า 5 เดือน 6 เดือนมันหนาแน่น เฮาก็หอบขึ้น คลุมโคนต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ข้างๆคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะได้ปุ๋ยพืชสดจากวัชพืชเหล่านี้นะครับ พวกจอก พวกผักปอดครับ ก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเจริญเติบโตดีนะครับ เฮาก็บ่ได้เน้นดอกครับว่าต้องเป็นปลาโน่นปลานี่นะครับ เฮาก็คะๆกันมา ก็จะมีปลาทับทิมที่อยากจะลง แต่ว่าจะได้มาหรือบ่นะครับ ให้ผู้ไปซื้อปลานะครับ เลือกสรรเอาว่าเจ้าของชอบปลาชนิดใดนะครับ ถ้ามีข้อมูลหรือว่ารู้ข้อมูลในการเลี้ยงปลานะครับ คละเคล้ากันไป ผสมปนเปกันไป สิเป็นปลาดุก ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลานิล หรือว่าปลาสลิดนะครับ สามารถมาร่วมกันนะครับ เลี้ยงร่วมๆกันได้ อย่างละ 100 200 โตก็บ่ผิดนะครับ ว่าเฮาก็เก็บข้อมูลเอานะครับ สิ่งที่เฮาเฮ็ด สิ่งที่เฮาทำนี่นะครับ เบิ่งสถิติปลาอายุ 1 เดือน โตขนาดไซส์ใดนะครับ 2 เดือน 3 เดือนขนาดไซส์ใด ถ้าเฮาบ่เก็บข้อมูล เฮาจะบ่มีข้อมูลนะครับ ให้ผู้ที่คิดอยากเลี้ยงคือเฮานะครับ ได้ทราบข้อมูล ถ้าเฮามีข้อมูล เฮาก็สามารถนำรายละเอียด หรือว่าข้อมูลที่เฮาเก็บรวบรวมไว้ เป็นประสบการณ์สำหรับตัวเฮาเองที่จะพัฒนาในการเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่หลังบ้าน สวนหลังบ้านนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ เฮาสามารถสินำพาลูกหลานให้มาร่วมกิจกรรมเฮาได้ เพื่อฝึกนะครับ ความขยันหมั่นเพียรนะครับ ในการให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับ ตัวน้อยๆ เฮามีลูกมีหลาน เฮาก็พาเขาเฮ็ดกิจกรรมเหล่านี้ได้นะครับ จะเป็นพื้นฐาน เป็นข้อมูลพื้นฐานที่แน่น ให้เขามีประสบการณ์ชีวิตในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ตัวเฮาเองก็วัยเกษียณนะครับ ถ้าอายุหลายไปกว่านี้ก็คงสิจับจอบนะครับ ขุดดินขุดดอนบ่ได้แล้วนะครับ ส่ำ 60 70 ปีนี่ คนเฮาก็แรงหน่อยถอยลงแล้วนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆนะครับ ในช่องยูทูบต่างๆ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนเฮาเฮ็ดนี่จะประสบผลสำเร็จหรือบ่นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจ หรือว่าความใส่ใจ เก็บข้อมูลนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่อาจจะบ่คือกัน แล้วก็น้ำในการเลี้ยงปลานะครับ เฮาสิปรับสภาพจั่งใดให้ปลาได้เจริญเติบโตดี มีพืชชนิดใดที่ลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่ของเฮานะครับ ผมก็จะ นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันนะครับ ในคลิปต่อๆ ไป หวังว่านะครับ สิ่งที่ดอกดินนำมาบอกมาเล่ามาเว้าจาสู่พี่น้องฟังนะครับ เพื่อจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่คิดริเริ่มที่จะเฮ็ดคลองไส้ไก่นะครับ ในสวนเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สั้นๆ ยาวๆ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเฮาลงมือเฮ็ดนะครับ ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ที่จะสอนเฮานะครับ ความผิดความถูกนะครับ ผิดพลาดบกพร่องจั่งใด ตัวเฮาเองเท่านั้นนะครับ เป็นผู้เก็บประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ มาปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ สำหรับพี่น้องก็ฝากนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กับดอกดินด้วยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ